ชายเศรษฐีคนหนึ่งยื่นเงิน สามร้อย บาทให้หญิงขอทานโดยไม่คิดอะไร แต่วันรุ่งขึ้นเขากลับพบเธอนั่งร้องไห้อยู่ข้างหลุมศพของภรรยาเขาเอง เธอคือใครและทำไมถึงอยู่ตรงนั้น ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเงิน สามร้อย บาทนี้ จะเปลี่ยนชีวิตเขาและอาจเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาล รับรองตอนจบจะทำให้คุณเงียบไปทั้งใจ อย่ากระพริบตาเพราะทุกวินาทีของเรื่องนี้มีความหมาย เศรษฐีคนหนึ่งเดินออกจากร้านอาหารหรูใจกลางเมือง เสื้อสูทของเขาเรียบหรูกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยอวน ในมือข้างหนึ่งเขาถือกล่องของขวัญเล็กๆ อีกข้างเขาถือแบงค์สีม่วงใหม่เอี่ยมมูลค่า สามร้อย บาท ขณะเดินไปยังรถเขามองเห็นหญิงขอทานนั่งอยู่ข้างทาง เธอผอมแห้งเสื้อผ้าขารุงริ่งใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น เศรษฐีหยุดเดินชั่วครู่ก่อนจะยื่นเงิน สามร้อย บาทให้เธอ หญิงขอทานเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยดวงตาสั่นไหว เธอรับเงินไว้ช้าๆแล้วเอ่ยคำว่าขอบคุณค่ะด้วยเสียงแผ่วเบา เขาพยักหน้าเล็กน้อยแล้วเดินจากไปโดยไม่หันกลับ คืนวันนั้นฝนตกหนัก เสียงฝนกระทบหลังคารถดังก้องไปทั่ว ขณะที่เศรษฐีนั่งอยู่ในรถเขานึกถึงหญิงขอทานคนนั้น ใบหน้าของเธอยังติดตารอยยิ้มที่เศร้าลึกทำให้เขาหวั่นใจ วันรุ่งขึ้นเขาตัดสินใจไปเยี่ยมหลุมศพของภรรยา เธอจากไปเมื่อสามปีก่อนด้วยอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิด สุสานอยู่ห่างจากเมืองเงียบสงบมีหมอกบางปกคลุม เสียงนกร้องแผ่วเบาลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ ขณะเขาเดินเข้าไปใกล้หลุมศพกลิ่นหญ้าเปียกชื้นลอยแตะจมูก แต่แล้วสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเขาเต้นแรง หญิงขอทานคนนั้น นั่งอยู่ข้างหลุมศพของภรรยาเขา เธอสวมชุดเก่าๆชุดเดียวกับเมื่อวาน มือเธอถือดอกไม้ป่าไม่กี่ดอกวางไว้อย่างเรียบร้อยบนหลุม ดวงตาเธอหลับลงราวกับกำลังภาวนา เขาชะงักไม่เข้าใจว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หัวใจเขาสั่นคลอนมือเริ่มเย็นเฉียบ เขาเดินเข้าไปใกล้ช้าๆเสียงรองเท้ากระทบพื้นดินดังก้อง หญิงคนนั้นลืมตาขึ้นช้าๆและจ้องมองเขาโดยไม่พูดอะไร สายตาของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความคุ้นเคยที่เขาอธิบายไม่ได้ เขาถามเธอว่าคุณรู้จักภรรยาผมได้อย่างไร เธอเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบเบาๆว่า ฉันคือคนที่เธอช่วยไว้ในวันที่เธอไม่มีใคร เศรษฐีขมวดคิ้วหัวใจเต้นแรงขึ้นอีก หมายความว่าอย่างไร เขาถามเสียงสั่น หญิงคนนั้นค่อยๆหยิบรูปถ่ายใบเก่าออกมาจากกระเป๋าผ้าขาดขาด มันคือรูปของภรรยาเขา ยืนยิ้มอยู่ข้างหญิงขอทานคนนี้ เธอเคยช่วยฉันไว้เมื่อหลายปีก่อนตอนที่ฉันไม่มีบ้านไม่มีอาหาร เสียงเธอสั่น เธอมองหลุมศพด้วยแววตาเศร้า ภรรยาของคุณเคยให้ชีวิตฉัน เศรษฐียืนนิ่งราวกับถูกโลกทั้งใบหยุดหมุน ความทรงจำพรั่งพรูกลับมาอย่างรวดเร็ว ภาพภรรยาเขาที่ชอบช่วยเหลือคนยากไร้ ความอ่อนโยนของเธอ ความเมตตาที่เขามักมองข้าม หญิงขอทานพูดต่อเบาๆ วันนี้ฉันแค่อยากจะตอบแทนเธอ เธอชี้ไปที่ดอกไม้บนหลุมศพ ด้วยเงิน สามร้อย บาทที่คุณให้ฉันเมื่อวาน เศรษฐีมองดอกไม้ป่าที่วางอยู่บนหลุมศพ มันไม่ใช่ดอกไม้ราคาแพงไม่ใช่ดอกกุหลาบหรูหรือกล้วยไม้ประดับ แต่มันกลับงดงามอย่างบอกไม่ถูก กลีบดอกเปียกฝนเล็กน้อยแต่ยังคงสีสด น้ำฝนหยดไหลจากกลีบดอกลงสู่ดินช้าๆ เศรษฐีรู้สึกเหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่ง ดวงตาเขาเริ่มร้อนผ่าว มือที่เคยจับเงินล้านนับครั้งไม่ถ้วนบัดนี้กำแน่นอยู่ข้างตัว หญิงขอทานมองเขาไม่หลบสายตา เธอพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบ บางครั้งคนที่ให้มากที่สุดไม่ใช่คนที่มีมากที่สุด คำพูดนั้นสะท้อนในหัวเขาอย่างหนักหน่วง เขานึกถึงวันเวลาที่ผ่านมาที่เขาใช้เงินซื้อความเงียบเหงา ซื้อความรู้สึกผิด แต่ไม่มีสิ่งใดเติมเต็มความว่างเปล่าภายในใจ เขานั่งลงข้างหญิงขอทานช้าๆ หัวเข่ากระทบพื้นหญ้าเย็นเยียบ กลิ่นดินเปียกหญ้าสดลอยแตะจมูก เขาหันมามองหน้าหญิงคนนั้นอีกครั้ง คุณรู้จักเธอมากแค่ไหน หญิงขอทานยิ้มบางๆ มากพอที่จะรู้ว่าเธอรักคุณมาก เศรษฐีนิ่งงัน ลมหายใจเขาหนักแน่นขึ้น เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ราวกับกระซิบอะไรบางอย่าง หญิงขอทานพูดต่อ ทุกครั้งที่ฉันสิ้นหวังเธอจะมาเยี่ยมฉัน เธอไม่เคยตัดสินไม่เคยรังเกียจ เธอคือเหตุผลเดียวที่ฉันยังอยู่ น้ำเสียงของหญิงคนนั้นสั่นเล็กน้อย เศรษฐีหลับตาลงชั่วครู่ ความรู้สึกผิดไหลทะลักออกมาจากหัวใจเขา แต่ผมไม่เคยรู้เลย เขาพูดเบาๆ หญิงขอทานพยักหน้า เธอไม่ต้องการคำชื่นชม เธอแค่ต้องการให้ใครสักคนมีชีวิตต่อไป ความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงใบไม้ไหวและเสียงหัวใจที่เต้นของเขา เขามองหลุมศพอีกครั้ง ดอกไม้ธรรมดาเหล่านั้นตอนนี้กลับสว่างไสวในสายตาเขา หญิงขอทานลุกขึ้นช้าๆปัดฝุ่นจากกระโปรงเก่าๆ เธอหันกลับมาหาเขา ขอบคุณที่ให้เงินฉันวันนั้น ไม่ใช่เพราะมันเปลี่ยนชีวิตฉัน แต่เพราะมันพาฉันกลับมาที่นี่ เธอเดินจากไปช้าๆตามทางเดินในสุสาน ฝีเท้าเธอเบาราวกับไม่สัมผัสพื้น เศรษฐียังคงนั่งอยู่ตรงนั้นข้างหลุมศพ เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เมฆเริ่มจางแสงแดดเล็กๆเริ่มส่องผ่านช่องว่างของหมอก แสงอุ่นตกกระทบหน้าหลุมศพ ดวงตาเขาเริ่มคลอเบ้าอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ มันคือความรู้สึกที่เขาไม่ได้สัมผัสมานาน ความเข้าใจ ความรัก และการให้อภัย เขายืนขึ้นหยิบดอกไม้ที่หญิงขอทานวางไว้ แล้วจัดให้เรียงอย่างเป็นระเบียบยิ่งขึ้น มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง เขาเอ่ยเบาๆราวกับกระซิบกับหลุมศพ ผมจะเริ่มต้นใหม่ เสียงของเขาแน่วแน่ เขาเดินออกจากสุสานไปในทิศทางตรงกันข้ามกับหญิงขอทาน แต่ในใจเขากลับรู้สึกว่าได้เดินกลับเข้าไปสู่หัวใจของภรรยาอีกครั้ง เส้นทางที่เขาเคยมองข้าม แต่ตอนนี้เขาพร้อมที่จะเดินต่อ ไม่ใช่ด้วยเงิน แต่ด้วยหัวใจที่แท้จริงของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ได้เรียนรู้ความหมายของการให้อย่างแท้จริง หลังจากออกจากสุสานเศรษฐีเดินทางกลับสู่บ้านหลังใหญ่ บ้านที่เคยเงียบเหงากลับรู้สึกเงียบยิ่งกว่าเดิมในวันนี้ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นหินอ่อนก้องไปทั่วห้องโถง เขาเดินช้าๆผ่านภาพถ่ายภรรยาบนผนัง รอยยิ้มของเธอยังคงอ่อนโยนเหมือนเคย แต่วันนี้เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ต่างออกไป เขาเห็นดวงตาคู่นั้นเหมือนมองทะลุเข้ามาในหัวใจเขา เศรษฐีเดินเข้าไปในห้องทำงาน เปิดลิ้นชักโต๊ะหยิบแฟ้มหนาแน่นของโครงการอสังหามูลค่าหลายร้อยล้าน เขาเปิดเอกสารหน้าหนึ่งอย่างตั้งใจ แต่แล้วเขาปิดมันลง ความรู้สึกว่างเปล่าเดิมๆยังวงเวียนอยู่ ตัวเลขเหล่านั้นไม่มีความหมายอีกต่อไป เขาลุกขึ้นเปิดตู้เซฟที่อยู่มุมห้อง ในนั้นมีสมุดบัญชีหลายเล่มและเงินสดจำนวนมาก เขาหยิบธนบัตรออกมาปึกหนึ่ง ถือมันไว้ในมือ แต่แทนที่จะรู้สึกมั่นใจเขากลับรู้สึกหนักใจ เสียงของหญิงขอทานยังคงดังก้องในหู บางครั้งคนที่ให้มากที่สุดไม่ใช่คนที่มีมากที่สุด เขาเอื้อมมือหยิบสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่ง สมุดที่ภรรยาเคยใช้จดบันทึกชีวิตประจำวัน หน้าแรกเขียนด้วยลายมืออ่อนหวาน วันนี้ฉันเจอหญิงชราคนหนึ่งที่หน้าตลาดเธอไม่มีรองเท้า ฉันจึงถอดของตัวเองให้เธอ หน้าอื่นๆก็เต็มไปด้วยเรื่องราวเล็กๆที่ภรรยาเขาทำเพื่อผู้อื่น ทุกหน้าทุกตัวอักษรคือบทเรียนที่เขาไม่เคยใส่ใจ เขาปิดสมุดลงด้วยความแน่นในอก เขาตัดสินใจลุกขึ้นเดินออกจากบ้าน เป้าหมายของเขาในวันนี้ไม่ใช่สำนักงาน ไม่ใช่ที่ประชุมไม่ใช่สนามกอล์ฟหรือร้านอาหารหรู แต่เป็นตรอกเล็กๆที่เขาเคยเดินผ่าน โดยไม่แม้แต่จะหันมอง เขาเดินลึกเข้าไปในชุมชนแออัดหลังตลาด กลิ่นอาหารกลิ่นควันไฟและกลิ่นของชีวิตผสมปนเปกัน เด็กตัวเล็กๆวิ่งเล่นตามตรอกแคบ ผู้หญิงนั่งปอกผลไม้ขายริมถนน ผู้ชายบางคนแบกของหนักเหงื่อท่วมตัว ไม่มีใครมองเขา ไม่มีใครจำเขาได้ แต่เขากลับรู้สึกเป็นคนมากกว่าทุกครั้งในชีวิต เขาเดินเข้าไปยังเพิงไม้เล็กๆที่ตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือชั่วคราว มีโต๊ะเก่าๆกระดาษบันทึกและตู้ยาเล็กๆ หญิงวัยกลางคนในชุดธรรมดาทักเขา จะมาบริจาคอะไรหรือคะ เขายิ้มบางๆแล้วตอบว่า ผมอยากรู้ว่าที่นี่ต้องการอะไรบ้างครับ หญิงคนนั้นนิ่งไปเล็กน้อยมองเขาอย่างไม่แน่ใจ เราต้องการยารักษาโรคอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่ม ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบเศรษฐีหยิบสมุดเช็คจากกระเป๋าเสื้อ เขากรอกตัวเลขลงไปแล้วฉีกเช็คส่งให้เธอ หญิงคนนั้นมองตัวเลขบนเช็คตาโต คุณแน่ใจเหรอคะ เขาพยักหน้า ภรรยาผมคงอยากให้ผมทำแบบนี้ หญิงคนนั้นรับเช็คไว้ด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ขอบตาเธอแดงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เศรษฐีเดินจากมาโดยไม่ต้องการการขอบคุณ ในใจเขากลับเบาสบาย แต่เขายังไม่จบเพียงเท่านั้น ตลอดหลายสัปดาห์ถัดมาเขาเดินทางไปยังหลายชุมชน เขาไม่ได้แจกเงินเพียงอย่างเดียว เขานั่งฟังเรื่องราวของผู้คน เขาเข้าใจความเหนื่อยยากที่ไม่เคยรู้จัก เขาเรียนรู้ชื่อของเด็กๆที่เคยวิ่งเท้าเปล่า เขาเริ่มต้นโครงการใหม่ที่ไม่ได้เน้นกำไร แต่เน้นคุณค่า เขาตั้งมูลนิธิเล็กๆในนามภรรยา การดาเพื่อชีวิต เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ถูกมองข้าม ข่าวการเปลี่ยนแปลงของเขาเริ่มแพร่กระจาย บางคนสงสัย บางคนชื่นชม แต่สำหรับเขามันไม่สำคัญอีกต่อไป คืนหนึ่งขณะเขานั่งอยู่ในสวนหลังบ้าน สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ไหวเบาๆ เขามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว ในมือนั้นเขาถือสมุดบันทึกของภรรยาอีกครั้ง เขาเปิดไปหน้าสุดท้าย มีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือเล็กๆ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมองเห็นสิ่งที่ฉันเห็น เศรษฐีหลับตาดวงตาเปียกชื้น เขาไม่รู้ว่าเธอเขียนถึงใครในตอนนั้น แต่ตอนนี้เขารู้แน่แล้วว่าเธอหมายถึงเขาเอง และเขาได้เห็นแล้ว เห็นอย่างชัดเจน ในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ รุ่งเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนส่องลอดม่านเข้ามาในห้อง เศรษฐีลืมตาขึ้นพร้อมกับความรู้สึกบางอย่างที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเร่งรีบไม่ใช่ความกังวลเรื่องหุ้นหรือผลกำไร แต่เป็นความสงบ เขาเดินออกจากห้องสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวธรรมดากับกางเกงผ้า ไม่ใช่สูทราคาแพงไม่ใช่นาฬิกาหรู แต่เขากลับรู้สึกสบายตัวที่สุดในรอบหลายปี เขาเดินผ่านห้องอาหารที่เคยจัดอาหารเช้าแบบหรูหรา วันนี้เขาหยิบขนมปังปิ้งแผ่นเดียวกับกาแฟดำหนึ่งแก้ว แค่นั้นก็เพียงพอ หลังจากอาหารเช้าเขาขับรถออกจากบ้าน จุดหมายวันนี้ไม่ใช่ธนาคารหรือสนามกอล์ฟ แต่เป็นโรงเรียนเล็กๆที่อยู่ชานเมือง เขาเคยมองผ่านที่นี่มานับครั้งไม่ถ้วน แต่วันนี้เขากำลังจะเดินเข้าไปด้วยตัวเอง เสียงเด็กๆหัวเราะวิ่งเล่นไปมา สนามเด็กเล่นเก่ามีชิงช้าขาดสายหนึ่ง สนามหญ้ามีแต่ฝุ่นและหลุมโคลน ครูสาวคนหนึ่งเดินมาต้อนรับเขาด้วยความประหลาดใจ คุณมีธุระอะไรหรือคะ เศรษฐียิ้มอบอุ่น ผมอยากสนับสนุนโรงเรียนนี้ครับ ครูนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถามเบาๆ เพราะอะไรเหรอคะ เขาหยุดคิดเล็กน้อยก่อนตอบ เพราะผมอยากให้เด็กเหล่านี้มีชีวิตที่ดีกว่าที่ผมเคยมี เธอมองเขาด้วยแววตาไม่แน่ใจ เศรษฐีเดินไปที่ลานสนามเด็กเล่น เด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งวาดรูปลงบนสมุดขาดขาด เขาก้มลงมองรูปของเธอ เป็นภาพของบ้านหลังเล็กมีท้องฟ้าและดอกไม้มากมาย เขาถามเธอว่า นี่คือบ้านของหนูเหรอ เด็กหญิงส่ายหน้าแล้วยิ้ม ไม่ค่ะหนูยังไม่มีบ้านแบบนี้หนูแค่อยากวาดบ้านที่อบอุ่น คำพูดนั้นแทงเข้าหัวใจเขา เขามองเด็กหญิงคนนั้นอย่างลึกซึ้ง และรู้ทันทีว่าหน้าที่ใหม่ของเขาเพิ่งเริ่มต้น ในวันถัดมาเศรษฐีเริ่มวางแผนสร้างอาคารเรียนใหม่ เขาจ้างทีมออกแบบมาสร้างสนามเด็กเล่นอย่างปลอดภัย เขาซื้อหนังสือใหม่หลายร้อยเล่มให้กับห้องสมุด และสำคัญที่สุดเขามาที่นี่เกือบทุกวัน ไม่ใช่ในฐานะผู้บริจาค แต่ในฐานะลุงที่เด็กๆรู้จัก เขานั่งฟังเด็กๆอ่านหนังสือ เขาเล่าเรื่องชีวิตของเขา เรื่องความผิดพลาดเรื่องความเหงา เขาบอกเด็กๆว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ และสิ่งสำคัญที่สุดคือหัวใจที่ไม่ทอดทิ้งความเมตตา เสียงหัวเราะเด็กๆคือรางวัลที่เขาไม่เคยคาดหวัง และมันเติมเต็มส่วนที่ขาดหายในใจเขาอย่างสมบูรณ์ หนึ่งปีผ่านไปชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาขายบริษัทใหญ่หลายแห่ง เขามอบทรัพย์สินให้มูลนิธิ เขาเลิกสะสมรถหรู และหันมาใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ในบ้านหลังเล็กใกล้โรงเรียน วันหนึ่งขณะนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านเขาเห็นหญิงขอทานคนนั้นอีกครั้ง เธอเดินเข้ามาหาเขาในชุดที่สะอาดเรียบร้อยกว่าเดิม ผมเธอถูกรวบขึ้นด้วยความเรียบร้อย ในมือเธอถือสมุดบันทึกเล่มใหม่ ฉันมาให้ของขวัญค่ะ เธอกล่าว เขารับสมุดมาด้วยมือที่อ่อนโยน เปิดหน้าแรกมีประโยคหนึ่งเขียนไว้ด้วยลายมือเรียบร้อย แม้คนเราจะเริ่มต้นด้วยความเจ็บปวด แต่เราสามารถจบด้วยความรักได้เสมอ เขายิ้มน้ำตาคลอ หญิงขอทานพยักหน้าก่อนจะเดินจากไปอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ด้วยความเศร้า เธอหายไปในแสงแดดยามเย็น และเขานั่งอยู่ตรงนั้นนิ่งเงียบท่ามกลางลมที่พัดผ่าน พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ความสงบจากการได้เป็นมนุษย์อย่างแท้จริง และแม้วันเวลาจะพัดผ่านไปอีกนานเท่าไหร่ เสียงของเธอ รอยยิ้มของภรรยาเขา และแววตาไร้เดียงสาของเด็กหญิงในสนาม จะยังคงอยู่กับเขา ตราบจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต สุดท้ายนี้ชายผู้เคยมีทุกอย่างในโลกภายนอก กลับได้เรียนรู้ว่าสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองหรือชื่อเสียง แต่คือความเมตตาและการให้ จากเพียงการยื่นเงิน สามร้อย บาท โดยไม่คาดหวังอะไร เขาได้รับบทเรียนที่เปลี่ยนทั้งชีวิต และค้นพบว่าการได้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะได้รับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐี แต่มันคือกระจกสะท้อนใจเราเอง บางทีการหยุดมองและยื่นมือให้ใครสักคน อาจไม่เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่จะเปลี่ยนโลกของเขาไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะเคยเจอใครที่เปลี่ยนคุณโดยไม่รู้ตัวบ้างหรือเปล่า แชร์เรื่องราวนั้นในคอมเมนต์ด้านล่างให้เราได้รู้ กดไลค์หากคุณรู้สึกว่าคุณได้บางสิ่งจากเรื่องนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพราะเรื่องราวทรงพลังที่คุณไม่ควรพลาดยังรออยู่อีกมาก นี่คือช่องของคนรักเรื่องเล่าที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงในทุกตอน กด subscribe ตอนนี้แล้ว เราจะเดินทางไปด้วยกันในทุกเรื่องราวที่มีความหมาย